ครับผมถ้ามาที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับ มีเครื่องเงินนะครับ นี่คือโอท็อปห้าดาวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งผลิตโดยชุมชนคนในพื้นที่นะครับ เป็นชาวเลเวอร์หรือชาวลัวนะครับ ซึ่งอำเภอแม่ลาน้อยเนี่ยมีชาติพันธุ์หลากหลายนะครับ แต่ว่าชาวเลเวอร์เนี่ยจะเยอะที่สุดนะครับ สิ่งที่ดังอีกหลายเรื่องนะครับ ก็คือทุ่งนาขั้นบันไดที่สวยที่สุดเรียกว่าสวยที่สุดในอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้วก็ของภาคเหนือด้วยนะครับ ในเฉพาะช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนตุลาคมเนี่ยนะครับเรามีทุ่งนาขั้นบันไดแล้วก็มีถนนลอยฟ้าตามที่เราได้ป่าหันไปมาเมื่อสักครู่นะครับ อีกจุดหนึ่งที่สวยนะครับ กาแฟครับกาแฟของแม่ลาน้อยได้แก่กาแฟห้วยห้อม กาแฟดูราเปอร์นะครับ กาแฟโมซัมเรียงนะครับ อร่อยมากแล้วก็เป็นกาแฟเบอร์ต้นๆของประเทศเหมือนกันนะครับ เป็นที่ชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก
แล้วเส้นทางมาที่ไหนฮะเนี่ย
ครับ เส้นทางที่เรามาเราไม่วนกลับเส้นเดิม เรามาจากแม่เสลียงแล้วเราออกทางบ้านป่าแปะนะครับ บ้านป่าแปะก็จะมีจะมีโครงการพระราชดำรินะครับ เป็นธนาคารข้าวแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะได้ผ่านทุ่งนาที่สวยมากๆนะครับ ผ่านเส้นทางชมธรรมชาติรวมไปถึงเราเรียกว่าเป็นเส้นทางลอยฟ้านะครับ เป็นเส้นทางคอนกรีตมาตลอดทางเลยนะครับ ไม่มีเส้นทางดินเลยมาแล้วสวยมาก
เข้ามาประมาณกิโลครับเนี่ย
นะครับ พอเข้ามาใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็มาทะลุที่บ้านละอูบจากบ้านในบ้านละอูบก็จะมีท่องเที่ยวโฮมสเตย์มีมีเครื่องเงินนะครับ แล้วก็ออกจากบ้านละอูบเนี่ยสามารถเลี้ยวขวาไปบ้านบ้านไปบ้านดงนะครับ ที่มีทุ่งนาขั้นบันไดที่สวยงาม แล้วก็ไปห้วยห้อมนะครับ มีโฮมสเตย์เหมือนกันนะครับ มีกาแฟนะครับ แล้วก็สามารถวนกลับทางเส้นทางนี้เข้าอำเภอแม่ลาน้อยได้ เราจะไปรับประทานอาหารกลางวันที่เฮิร์นไตรีสอร์ทครับผม
มีทริปเที่ยวลงส่งมาดูเสือแฟนนะแฟนแฟน เดี๋ยวแฟนดีจะไปด้วยป่ะ
เศรษฐกิจไปบ่อย
ขายจริงเท่าไหร่นะ
พี่ติ๊กไปไหนพี่ติ๊ก
พันหนึ่ง พันหนึ่งร้อยครับ พันหนึ่งร้อย เก้าร้อยได้ไหม ครับเป็น handmade นะครับใช้ใช้มือล้วนๆเลยไม่ได้ใช้เครื่องมือนะครับ ไปภาคเมืองนะครับนี่สไตล์แบบนี้
ยา
อันนี้อะไรเป็นตัดเงาเหรอ
อันนี้ใช่ครับอันนี้รมดำขัดเงา
แล้วทางร้านนี่เปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
ครับ
ทุกวันนะ
ถ้าไม่ใช่ช่วงที่ออกงานนะครับ
ถึงกี่โมงเปิดถึงกี่โมง
ถึงห้าโมงครับ
ห้าโมงเย็นนะเปิดทุกวัน
เนื้อเงินเยอะ
มาแล้ว ต้องกระจายรายได้ให้เขา